พี่น้องมารับชมตอนจบ บอนไซต้นหางยุ่งพี่น้อง จะมาเข้าลวดแล้ว ผมได้เอาเชือกฟาง เคี่ยนแล้วเคี่ยนต้นหางยุ่งเขาแล้ว เคี่ยนหรือพันพี่น้องเด้อ ดอกจักหน่อยเพื่อความสวยงามครับพี่น้อง หมุนตลบลวดมาฟังไม้พี่น้องนะ ตลบมาหาเจ้าของฟังสายเนาะฟังสายมือผมที่แรกผมตลบไปฟังผิด แล้วกลับ หรือจะตลบไปด้านเก่าก็ได้แล้วแต่มัก ที่เขาตลบก็เพราะว่า ปล่อยให้ฟังเก่าฟื้นโต ก็มาห่อหุ้มเอาฟังใหม่ เข้าว่าล่ะพี่น้อง ที่เราใส่ลวดก็เพราะว่าเราต้องการฟอร์มที่ เรามักเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราบ่มีลวดมันก็สิ ไปตามจินตนาการบ่ได้พี่น้องเราสิไปบังคับกิ่งไม้บ่ได้พี่น้อง ถ้าเราใส่ลวดเราก็สิบังคับ ลำต้นกิ่งไม้เราได้เราสิเอาลวดลายได้พี่น้อง ค่อยๆโน้มพี่น้องนะ เอา ซ้ำนี่เขาก็จะมีบอนไซไว้แต่เบิ่งเด่นนะพี่น้อง ต้น เนี่ย ต้นหางนกยุงบอนไซต้นหางนกยุง ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง ร่ำรวยสุขคนพี่น้องเด้อ สูตรนี้ผมบ่แน่ใจด้วยว่าน้ำสิซึมบ่ได้อพี่น้องเด้อทดลองกันพี่น้อง นี่ ซึมบ่ ถ้า ใส่บ่ได้ก็จังว่ากันใหม่ทดลองเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณการติดตามรับชมพี่น้อง ครับบอนไซต้นหางนกยุงเฮา คลิปตอนจบ นี่ สวยงามบ่ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดลีลา บ่แถมแน่แถมแน่ นี่ สูตรนี้ก็ใส่ได้ได้ผาเทพเด้อดีกัน สูตรนี้ก็แจ๋ว มีหลายสูตรขอบคุณพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้อง